ลูกเราหันไปเหี่ยวในบ่อนเฮานอนป้าโถ
ลูกก็เหี่ยวแตกซะอีก
อืม
หลานเหี่ยวแตกใช่บ่
อืม
มาเริ่มมาละเอา
เสิร์ชแซ่บนางลอย
เออคอยบอกว่ามาลองมา
โตรอยเห็ดคือเป็นตาเสียแต่ว่ามันนี่
ก้อยหอย
คอยหอย
เฮ็ดแบบนี้ก็เป็นเนาะ
เออ
เออดีกว่า ขั่วใส่น้ำมันเอามาจับกิน
อืม
ถือว่าเคลียร์ดราม่าเนาะ
ไปเอายาให้อัน
เออ
สไลด์ ยา
ยาหยัง
ยา
ถือว่าเคลียร์ดราม่ามื้อนี้ ให้มันจบซะ นางลอยก็อย่าเว้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าเด้อบาดนี้เด้อ
ลอย
จะอย่าเว้าเด้อว่าผัวเจ้าไปหาผู้นั้นไปหาผู้นี้
แม่นอะไรบอกว่าผัวเจ้ามักผู้สาวนมใหญ่ไปหาหยอกผู้สาวนมใหญ่ เนอะ
ยา
วันนี้แหละยาดีไอ
กินคือบ่เช้า
บ่เช้าแล้วกี่อมไปเรื่อยๆ
ได้ยินโยมเมียว่าผัวไปหามักหยอกผู้สาวนมใหญ่
ลูก แม่นบอก
มันเว้า
ไป
แต่ลอยบ่กล้าเว้าแล้วกับสุข่อยบ่กล้าเว้า
ยาอีหลีแล้ว
มันเว้าเองไหมล่ะ
เอาให้ลูกเจ้าน่ะอม
ผัวเว้าเอง
ให้ลูกเจ้าอมลูก
เออ
เอายอกสาวยอกอีหลี
เมียน่ะยังนมใหญ่บ่พอบ่
เว้ายอกเพิ่นแล้วโอ้ยยอกเพิ่นนั่นแหละ
เออมาหยอกมาบอกเมีย
อ่า หยอกแล้วก็เฮาเว้าใจใส่เมียเฮานี่แหละหยอกก็ได้มันแม่นว่าหยอกเฮาสิเครียดเฮาสิสั่งก็บ่ได้ว่า หึ กินบ่ลูก
กินโลด
ให้อมไว้ตลอดหรือเปล่า
มัน อบ
อมไว้มันก็สิละลายไปในปากนั่นแหละ
มันเย็นในคอเด้แบบว่าทำบ่คอ
อืม กินหมดอันนี้ก็ได้แล้วอะ
ข้าว
ได้มันเป็นหยัง ลูกข่อยฝาด
ตัวบุญมีก็สิเข้าไว้ในกระติบข้าวละบาด
ซองเดียวแล้วเหลือแต่เดียวมันกิน
เออกระบุมนี้ได้ละ มา มีลาจานให้อัน
ข้าวยังนี่ข้าวเที่ยงบ่หรือว่าข้าวบ่าย
เอาเที่ยง
เขาเรียก
โอเค
ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงติ
ก็กินมาที่เฮือนอายเขา
กินหยังเจ้า
อัน
กินกบ
บ่อันนี้กินกบบ่สำบาย กินกบกับปลาครับ
มักผัวคอยมักไปหาหยอกผู้สาวว่าไปอันนั้น
เพราะว่าเห็นเรื่อยๆ
อันดี
อย่าตอบนะ
อ่า น่ะ
เฮ็ดให้เมียเห็นอีก
น่ะ
ไอ้เกิ่ง
จับนำจับแหนปะ
น่ะจับนั่นจับนี่อีก
โอ้โหหยอกก็หยอกแหละเจ้าสิหายบ่มันแม่นว่าสิปะบ่แม่น
เจ้าก็ พัง เจ้าก็เกินไปต่อหน้าต่อตาเขาเห็นว่าหยอกก็หยอกลับๆก็ยังอันนี้เมียก็เห็นนำยังสิไปเฮ็ดเขาเห็น เจ้าก็ไว้หน้าเขาแน่เห็นว่าก็ดี
โอ้ยสิหายรถบ่ปานนั้นบ่
เว้า
พ่อได้บ่มีแม่บ่มี
อืม
อืม
คอย
มีแต่อาย
พ่อก็บ่มีแม่ก็บ่มีสงสารก็แน่ว่าซั่นเฮ็ดหยังก็อย่าทำลายจิตใจเขาหลายว่า เนาะนางลอย
นั่นเป็นไง
ไม่เห็นเมีย ไปทำลายคอยว่าจ้ะ
อืม
อืม หยอกผู้สาวก็หายข้อยก็อุกคือกันแหละ
น่ะ
ก็ไปนำหมู่ก็หยอกไปเลย
<coughs> หยอกผู้สาวก็หายพาเว้าไปละบาด เมียได้หยอกผู้บ่าวแซวผู้บ่าวเจ้าสิบ่หายบ่ซั่น บ่กึ่ง
ก็หยอกเลยแล้ว
หยอกโลดแล้วว่าซั่น สิบ่จังหาย <laughs> สิบ่
บ่ หยอกก็สิแต่งเอาไหมเนาะ
น่ะ
เฮาเป็นพ่อเฒ่า
สิเป็นพ่อเฒ่าอีกแล้วว่า เออ
มาเอาหลายดอกค่าดอกก็เอา2.5 ล้านกับมวยเป็นหนึ่งหมูที่หนึ่งก็แล้ว
แฮ่งเว้าไปแนวนั้นบาด และเวลาเว้ากับเมียเนี่ย แม่นบ่เวลาเมามาแล้วมีแต่ว่าหยังก็เพิ่นน่ะสิเป็นพ่อเฒ่าว่าซั่น ให้นางลอยเนี่ยผัวใหม่
เราเอาหยอกนั่นก็หายโอ้ก็หยอกนั่นแหละ ข้อยก็หยอกเลยๆแต่กับเมียคอยนี่คอยเอาไม่ช้า
คือเนี่ยเบา
ตาเต็กเลย
แซ่บอยู่บ่ซิมดู
อย่าใช้เพชร
หอยแต่ว่านี่บ่อันนี้นะ
บาง
เบิดแล้วเมื่อวานนี่นะ
หมดแล้ว
หอยมาใหม่ที่อันนี้นะ
เออ
ปาด
เขาว่าหมอสิกินบ่เบิด
โอ้ยนอนกลางคืนก็มืดบ่าวลาวเอ้ยสิเฮ็ดจั่งใดวะ
น่ะ ทุกเจ้าสร้างปัญหาเอง
มันมีเงินซื้อเป็นแสนเป็นศาสตร์
เจ้าออกสร้างอันนี้บ่มีเงิน เฮ็ดได้บาท
มื อเจ้าไปนำนั้น นางบุญเพ็งเขาเลยตกคอยมาแต่พุ่นเนาะแม่นเนาะ
ไปนำไส
นำอยู่เฮือนป่าคนเด แล้วคอยมาแล้วคอยไม่เอามันใส่จังหน่อยสิไปทางนั้นแล้วก็เบิ่งเอาแหละ คือตกว่ะ ปกติภาพ
ประเด็นเรื่องมันจบแล้วอย่าเว้าอีก อย่าเว้าความเก่า ถ้ามันจบแล้ว
บ่ให้เว้าเมียก็บ่ให้เว้าถึง
เจ้าต้องบอกนะ เจ้าต้องบอก เจ้าต้องคุยกัน
มาบ่คุยมันดักโอ้ยยามันให้มันเรา ต้องมาตื่นสาวมัน
FC แล้วมันน่ะ
ไม่ฟังไม่รู้จัก
เอาก้อยก่อนเลยแล้วมันอันนี้ก็ที่เลย
เจ้าเว้ากันแบบเล็กใครอยู่บ่ได้เว้าออกสื่อ อันนี้เขาเห็นเบิด หูเบิด
ไปว่าใส่คลิปเนาะ
อืม
แต่ว่ากินข้าวแล้ว มันคือ
แต่เขาไม่จ้างเอาแต่ตัวยันแต่น้ำเปล่า กินแต่หอย หอยมันแสบ
ไอใครอยู่บ่ฮะ
ฮะ
FC เพิ่นก็สิว่าโอ้ยผู้ร้ายปากแข็งเพิ่นก็สิว่าเข้าใจที่ไอ้เกิ่งคำว่าผู้ร้ายปากแข็ง
เข้าใจอยู่
นางลอยได้ฮู้อยู่บ่ผู้ร้ายปากแข็ง ฮู้แล้ว ตัวลอยก็ฮู้อีก ปรับเปลี่ยนนะแหล้วบาดบ่เฮ็ดคือเก่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็สิบ่ฮักบ่แพงหาได้
โดยโดยโดย
สิบ่ซอยหยังมา
ก็สิบ่ช่วยเหลือเฮาบ่แม่นหยังดอก
โดย
เขาสิสั่งให้มันน่าสมเพชได้เกิ่งเอ้ย
ปัญหานี่แหละ
โดยโดย
ปัญหาคือสิเพิ่นสิบ่ซอยหยังเลย ถ้าเป็นอันนี้
ถ้ามันบ่แม่นแล้วก็แล้วไป
ไอ้ไปจะเที่ยวออก ใส่บักพริกลายจนหอนท้องอีก
กระเพาะอะติ
เล่นบ่ลูกจนบ่กินน้ำ
จั กเม็ดจักเม็ดเลย
จักหน่วย
จักหน่วย บ่แม่นดอกสองหน่วยนะ
ปะ
เขาบอกบ่แม่นสองหน่วย สองหน่วยจะบ่เป็นปานนี้ดอก
มาเอา
อันนี้ บ่แม่นในกำมือนะบ่ อันนี้โอ้ย
ได้ยินบ่เบาเวียงเบา
บ่ต่ำกว่า10
เวลา ให้เวลาเบาลาวเขาและเบาสาวลาวเขา
เจ้าคือกัน
ให้เว้านำ
อย่าให้เมียจ้ะ
ให้เว้านำอย่าเฮ็ดเซยหันแต่ FC เขาอันนะ FC เขาเว้าได้ อย่าเฮ็ดเซยหันเซยนี้ ให้เว้า อยากเขาก็จะหายอยากฉันก็หายแม่น เอาตามนี้กันได้ นะ
โอ้ยมากองดากแกเด้อ บุญมี ส่งกระเปียกอีก แกเอาอะไรบ่ผ่ายผู้แคนมันคือว่ามันหัดแคนมันน่ะ FC แห่งตาดีคือหยังนี่
เพราะว่าแกะบ่ได้สินนะนะต้องผูก
แก้บ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย
แกะบ่ได้
FC ว่าให้บ่าวลาวแก้ให้เด้อแล้วผูกใหม่ว่าซั่นโอ้ยแก้บ่ได้
แกะบ่ได้ ต้องผูก
ต้องไปให้อ้ายเพิ่นผู้
ผูก เขาเจ้าถือกัน
ไปให้ลุงพุ่นแก้ให้
คนอื่นแกะบ่ได้ ขนาดแม่ก็แกะบ่ได้
โอ้คุมื้อนี้ เมียคือสิหิวของอยู่ของกินเนาะบาดนี้เนาะ
โดย
ฟืนไฟก็บ่มีไปเยื้องละบาด ไฟโซลาร์เซลล์ก็บ่มี เอาไฟโคมมาเยื้องเบิดเฮาบ่ได้ไปเยื้องกบเยื้องเขียด อดบาดนี้นางร้อยบ่มีสิทธิ์เลือก
เอา
ช่วงนั้นกบก็เบื่อ ปลาก็เบื่อ บาดนี้บ่มีให้กิน
บัวเงียบ
เอออย่างว่าอย่าง
เจาะขนม
สร้างเพิ่นถามเด้อบ่เล่า
ถามได้อีก
ถามมันว่าบ่ได้สิมุ่งปีนี้
ยังบ่ว่าดอก
สร้างถาม
เออ
บ่
ถาม เพิ่นให้ถามให้
ยังบ่ได้ว่า
ยังบ่ได้ว่าได้
ไปเปลี่ยนเลยยักษ์
เจ้าแฮงว่าหาสร้างปัญหาซะ
ยังบ่ได้เว้า ยังบ่ได้ตกลง
เอ้ยตรงนั้นนะเอ้ยตรงนั้นนะ
และ
น้ำให้เมียกินแหน่
อ้าว
บ่แม่นอยากกินน้ำบ่ บ่นางลอย
เผ็ดเลยเจเกลือ
บ่แม่นเราจะให้ลูกกิน
บ่
อย่าไปดึงผมเอื้อยนั่นลูก
อันนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ FC ก็ดี ให้อภัยกันเนาะถ้าเกิดว่า ไอ้เกิ่งนี่ทำโตบ่เหมาะบ่สมไปก็ ให้อภัยลาวเนาะแล้วก็สิเปลี่ยนแปลงยอมเปลี่ยนยอมแปลง
เปลี่ยนแปลง แม่นบ่ไอ้เกิ่ง สิเปลี่ยนสิ
แม่น เปลี่ยน
คันว่าเฮ็ดบ่ถูกตา FC ก็ดี เฮ็ดผิดไปแล้ว ก็ยอมเปลี่ยนยอมแปลงบ่เฮ็ดคือเก่าบ่เฮ็ดคือเก่า ว่ายอมก็ยอม ก็ว่ายอมเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนให้ได้เฮ็ดให้ได้เด้
โดยโดยโดย
แม่นบ่นางลอย นางลอยก็บ่ให้เว้าคือเก่าเด้อ บ่ให้เว้าเวลา ออกคลิปออกหยังนั่นแหละว่าผัวข่อยไปหันไปนี่ไปหาผู้แสบผู้สาวอีกแล้วไปหาป้าอีกแล้วจะว่าไปอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาเอาเอา ดูปะไก่จับไป จับไก่อะไรปล่อยตัว ปิ้งปิ้งปิ้ง
อ่ะ ก่อนแล้วจ้า
ลิ้นอันนี้นะเห็นว่ามันลิ้นเขาฮะ
บ่ได้ไปเกี่ยวข้าวซอยสร้างบ่มื้อนี้นางลอย
ไปเกี่ยวข้าวมื้อเช้าเลยไม่มีไป
ไปก็ไปเฮือนลุงไม่ไปเหือน
ลูกเลยก็เมื่อละมาเกี่ยวข้าวเนี่ย
ว่าเฮานี่ก็อยู่มันจะเอาได้ บ่จะไปอยู่
เกี่ยวข้าว ยาซะ
บ่ได้เลย
เนาะมันยืดมันยาวแหละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ป้าก็ไป อ่ะบ่าวลาวสิจบก่อนมันยาวแหละ45นาที
เจ้าบ่สิหยังซั่น เจ้าบ่สิยืดหยังกระเดะกระดอ
เคลียร์ปัญหาดราม่าก็ไม่เกิ่งเพิ่นอันนี้ก็ดี และผู้ละคนก็น่าจะ
ตัวยากโดนน้ำแรง
กระจ่างแจ้งพี่น้องเอ้ยถือว่าจบปัญหาดราม่าเด้อพี่น้องเด้อบ่มีหยังหลาย
เอาข้าวให้ ลอยมันอยากกินน้ำเจ้าท่านลอย
เนาะ ไปก็ฮักก็แพงเขาถือก็ต้องปองดองสามัคคีกันคือเก่า
โอ้ยเห็ดกระบาบ
บ่ให้เพแตกห่างคือ น้ำถือข้าวเหนียวอิหยังคือเพิ่นว่าแหละเนาะ
อืม
กันเหนียวแน่นคือเก่าเอาไปสิหัว หน่วย ตลกบ่เดี๋ยวนี้ เพราะว่าหัวขวัญอีกไอ้เกิ่งนี่
เบิ่งในอยากกินอันก้อยหอยนำแม่
อืม เอาใส่ปากให้มันดูฮะ
อุ้ย ร้อย เห็ดกระบาบลูกยาร้อย
อืม
กินได้อีตี
มันอยากกินของกิน
เออมันได้กิน
มันกินของกินก็อยากกินของกิน ประตูนี่นะเจ้าบ่เห็ดปิดหมาไว้กลางคืนน่ะ
แม่
โอ้คักเนาะ เนี่ยประตูอันนี้
แม่
ข้าก็ให้โยกเคลื่อนที่โลด ระวังแต่อย่างเดียวเด้อ เอามันล้มทับหัวลูกน่ะบ่แม่นหยังดอก
บ่เท่าตะปูเขาตอกข้างนั้นก็ตอกข้างนี้ก็ ทำมันหลบมันลมไปพุ่น
เวลามันไปจะบอกว่าอย่าไปจับเลย
เออ
เวลาลูกปีนไปจับหน่วงแม่พวก
ยังสิไปเกี่ยวข้าวอยู่บ่นี่ หรือว่าขี้คร้านแล้ว
ไว้แล้ว
มื่นเพื่อนละ
ฮะมืออื่นมั้ยบ่ แต่ว่าเอ้ยเราให้ไปมัน
จะไปใช้จะไปเกี่ยวข่าวบ่ ร้อยจะไปเกี่ยวเองมาจัก
เอ๊ะมือเรือ
เอาลูกให้เมียบาดนี่อ้าวเมียฉัน โอ้เข้าก็ยังยายที่บุญมีเฮ็ดแล้ว อืม โอเคพี่น้องเนาะเอาไปสิได้จบ
อ้าว
เอา
อ่ะ
ขอบคุณเด้อที่
อ่ะผสม
เอา
อ่ะ
เอ้ย
เด้อ
หมอนี่ใครอยู่บ่ได้เป็นหวัด
บุญมีสบายดีสบายดี สบายดีบ๊ายบาย บ๊ายบาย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 
เฮ้ยเยี่ยมอ่ะสบายดี
โดย จบเด้อบัดนี้ไอ้เกิ่งเด้อ
โดย
ต่อไปก็มีแต่ตั้งต้นตั้งโตใหม่เฮ็ดสิ่งใหม่ๆนะบาดนี้
ร้อยได้จบอยู่บ่ร้อย
จบแล้ว
จบเด้อ จบอยู่นี่แหละบ่ได้ไปจบแฟนนั้นต่ออยู่ช่องอื่นได้เลย
จบก็คือจบได้
ฉะนั้นว่าเอาไปแนวนั้นแนวนี้ยังจะไปหาเว้าได้
อ่า
เจ้า แล้วว้าว
เออ
ก่อนยังไม่ได้เว้าแล้ว
แล้วก็ เจ้าก็บอก
ดีบ่
ก่อนไม่ได้เว้าเขาเจ้านะ
เราได้ เราตอนหน้า ไปเห็น
เห็นโลดตนากันนั่นง่ายก็นาตานตีนไปตอนเว้านะ
เก่าก็ตะบายนะลองมา
ไผสิเว้าเจ้าเขาไม่ได้เว้าเนาะเอาก้อยนั่งดีเลย
เจ้าจะวางแล้ว
จะไปเกี่ยวข้าวได้เหรอ จะให้ไปบ่
พอแล้วพอแล้ว
อืมเอาโอ้ย
ไปแก้เกลือพุ่น
เฮ็ดแห้งอะไร เฮ็ดแห้งอะไร หัวแห้งพูเนาะ100 บาทนี่เนาะ เดี๋ยวเบิ่งคือผมบ่ได้หวีนี่ จะสะอยู่บ่หัวนะ
หรือนางร้อยสิไปเกี่ยวเองบ่
เออเจียวลงแม่รถนะแล้ว
จะไปเกี่ยวบ่
โอ้ย
ไอ้ผัวลูกนี่กวดลงนี่ เขาเต็มเลย กินเบิดบ่อันก้อยหอยนะ อ่ะ ไปโอ้เอาเอา
เออนี่เราเกี่ยวในเฮือนเรานี่เนาะ เราเกี่ยวไว้ไก่ในเฮือนเรานี่เนาะ
สิไปเบิ่งนางลอยเกี่ยวเขาไปสิไป ลอยกลัวลงบ่ได้กว่านี่นะเขา หันเดผาสิดเออจะพ่อยังใส่สิน ซ่อนกับโศกไว้ผาสิดปาก
ตัวนี้ยาดีไอคือกันบ่นี่นะ
ใช่ อ้าว
คอยลืมเลยนะ
เอามาแต่ใส่
เอาของเจ้าชื่อนั่นแหล้วเขาฝากมาแต่หัน
จะเหิงปันใด
โอ้ยมันมีกระสอบจะว่าหันเด้มีกระสอบนั่นเด้
กระสอนใส่
นะใช่มันเป็นบ่วงๆหันเด้จะว่าเวลามันไอหัน
ใส่กล่องมันนะ
เตก่อนรุ่นก่อนหันเด้
ยังบ่ได้ผสมน้ำ ไม่ใช่กล่องมัน
กับต่อกองตัวนี้
มีแต่ตัวภาษานี่ ให้สิอ่านเนาะ ลืมได้เนาะมาแต่หึงเลยเนาะน้องลอย
ตัวนี้อามักบ่ตัวนี้
ใช่ อามอก
อามักอามักเจ้าซื้อนี่นะ
กินมาบ้านเลยค่ะ
อ่า
หมดแล้วบ่นี่
ห่วย ใช้กล่องตัวนี้ ยังบ่ได้ผสมใช่ได้นี่นะยังเป็นผุ่น
เออยัง
บ้านน้องปาใน
ให้บาลาอ่านแล้วบาลา
ยังเขาตกลงนะคะ
อย่านี่ดู ไม่ได้นี่นะ
ใส่
เห็นยังอีก
ยาแก้ไขบ่ตัวนี้
มีแต่ตัวภาษา
นี่ตัวนี้ยาแก้ไขบ่ตัวนี้
ใช่
มาจะใช้สายานี่
ยาอามาตอน
จักเล่าเรามาเขาว่า
เอออามาตอนหัน
เออนี่นะนี่ ยาตัวนี้นะให้บุญเพ็งกินบำรุงเลือด
เออ
อาทิตย์ละครั้ง
เออ
บ่วงหนึ่ง
วงหนึ่ง
บำรุงโลหิต
เออ
อันนี้นะเขาบอกอันนี้เล่นนี่เด้
พร้อมนั่นนะพร้อมกันกับตัวนั้น ตอนนั้นหันจะว่าเอา
แม่นใช่บ่
เออ มันมีบ่วงเด้ บ่วงมันทำมันเป็นคือลักจอกหันได้บ่วงอันนั้นเด้
ลืมเลยได้อันนี้นะ
ไม่ใช่ตอนนั้นเฮ้ยมัน
ใช้กล่องมันนะมาเบิ่งดู
ไม่ได้เอาเปลี่ยนในพื้นที่ตรง
เล่นกับไผ่แหละบ้าน อันยาอันยายบุญเพ็งให้กินโลดให้กินเบิดโลด ให้มันอมมั้ง เด้อบุญเพ็งเออ
ตัวนี้ยาบำรุงเลือดเนาะ
ใช่
ว่าตัวนี้ฮะอาทิตย์ละครั้ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยในใจอาทิตย์ละครั้ง ตัวนั้นแม่แหละตัวนั้นให้ลูกสาวเจ้าได้กิน
เออตัวนี้นะ ตัวนี้นะ
แม่นบำรุงเลือด
มันบ่เห็นเลยตอนนั้นอันมาเห็นบวงมาฮะ บวง
มันเป็นภาษาบ่อ่านหมออกเดียว
เออตัวนั้น
หมอน่ะก็อ่านหมอคือกันดอกอ่านหมออกดอก มันมีแต่ไทย หรือว่ามันจะมีในกระดาษอีกอันหนึ่งบอกก็บอก จักยาพี่ช่างพี่น้อง อ่านบ่ออก
จ่าแล้วเลย
ทีแรกมันเหิงอะไรละมาเก็บไว้เก็บไว้
แต่เขาอยู่คนนี้
ฮะ ลอยกับหัวขวัญเลย
ทีมด้วยเนาะ
ฮะ
ทีมด้วยเนาะเดินนะ ได้ทำบ่ทันใจอันนี้
ท่านได้แกะให้หมอเดี๋ยวให้หมอนะเบิ่งก่อน เพื่อสิอ่านออก อย่าให้มันกินหลายเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
เครื่องบวง
จำบุกินอะไรปูอะไรตัวเลย
ใช่ครับ
อยู่ทาง
โอ้ยจะมันไปแต่หึงเลยไปทาง
เออ
ต่อยังคอยบอกแล้ว
ผู้ขายค่ะ
เองก็ทุกคน ไป
คุณเพลงก็จะไปเกี่ยวบ่ เอาไป
เปิดหาเขา บอก บอกพาว่าเงินให้ซื้อให้ยา
โอ้ยเดี๋ยวมาเมื่อหน้าเขาจะซื้อมาให้ดอกยาขวดเดียวนะ มีเงินบ่
บ่มีนะเงินมีหมดแล้ว
แน่บ่มีเงินคือ
ขนาด ซื้อบ่พริกซื้อบ่มี
แน่นเด็กซื้อบักพริกก็บ่มีบาทนี่ เงินที่ซื้อบักพริกก็บ่มี เสียเงินได้ใช้มาฝากซื้อยาจ้ะ
เจ้าให้
<laughs> ข่อยซื้อมาให้ดอกมามื้อหน้าก่อน สาระ
ปิ้งหัวปิ้งนะ
เดี๋ยวจะไปเกี่ยวเข่าเลยพี่น้องเอ้ยโอเคโอเค ขอบคุณขอบคุณคุณชมเลยที่ติดตามไปพบกันคลิปหน้าก่อนเนาะ สบายดีสบายดีคุณเพลง เออ